ดูนี่สิคอสโมมีพัสดุส่งมาให้ฉันล่ะพัสดุนี้ส่งมาจากลุงของฉันที่ฟาร์มเนี่ย
อ้าวเปิดดูเลยฉันอยากรู้จังเลยว่ามีอะไรอยู่ข้างในตื่นเต้นจัง
จ้าใจะเย็นๆจะเปิดเดี๋ยวนี้ล่ะ
เร็วเร็วเร็วเปิดเลยเปิดเลย
ตานโอ้โหองุ่นนี่น่ากินจังเลย
จริงเหรอนั่น
อืมดูซิว่าเขียนว่าไงอืม ถึงทาเคโอะและคอสโมที่รักขอบคุณมากที่ช่วยลุงเก็บเกี่ยวแตงโมในปีนี้ดังนั้น ลุงก็เลยส่งองุ่นพวกนี้มาตอบแทนน้ำใจของพวกเธอ
โอ้ น่ากินจังเลย <laughs> ทาเคโอแบ่งมันออกเป็นสองส่วนเลยดูสิฉันเตรียมเครื่องชั่งแบบสมดุลไว้พร้อมแล้ว
โอ้มีถาดอยู่บนนั้นด้วยนี่
<laughs> ใช่แล้วเราจะแบ่งองุ่นนี้ให้เท่าๆกันด้วยเครื่องชั่งแบบสมดุลนี่แล้วเธอก็จะโกงฉันไม่ได้ด้วยละเอาละเริ่มกันเลยมาแบ่งองุ่นกันทาเคโอจำไว้นะเธอจะต้องแบ่งมันให้เท่าๆกัน
แต่นี่ฉันว่าฉันจะใช้เครื่องชั่งอันอื่นดีกว่ามันคล้ายกับเครื่องชั่งของเธอนี่แหละฉันเพิ่งสร้างมันเสร็จเมื่อเช้านี่เองจะแสดงให้ดูนะ
เอ๋ ทาเคโอเธอชอบทำแบบนี้อยู่เรื่อยเลยเราน่าจะแบ่งองุ่นพวกนี้ให้เท่าๆกันได้ด้วยเครื่องชั่งนี้นะมันจะเสียเวลามากถ้าไปใช้เครื่องชั่งของเธอ
ฉันต้องลำบากมาตลอดเช้านี้เพื่อจะสร้างเครื่องชั่งนี้นะ อ่ะอ่ะฉันต้องลองมันให้ได้ฉันจะไม่ใช้เครื่องชั่งของเธอหรอก
เธอจะพูดยังไงก็ได้แต่ฉันสงสัยว่าเครื่องชั่งของเธอจะทำงานได้เที่ยงตรงหรือเปล่าก็ได้ทาเคโอฉันจะเอาองุ่นนี่ไปชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งของฉันก่อน
อืมได้แน่นอนตามใจเธอสิ นี่ฉันต้องแน่ใจก่อนว่าความยาวจากจุดหมุนถึงทั้งสองข้างนี่เท่ากัน
เอาละนะฉันจะเริ่มด้วยตาชั่งของฉันก่อนเริ่มต้นวางองุ่นหนึ่งพวงลงตรงด้านนี้นี่ <laughs> จากนั้นวางอีกพวงหนึ่งลงอีกด้านหนึ่งแล้วมาดูกัน อ่าฮะดูสิทั้งสองพวงนี่มีน้ำหนักเกือบเท่าๆกันดีจริงๆยอดมากเลย
ในที่สุดทุกอย่างก็เรียบร้อยเราเริ่มชั่งองุ่นได้แล้ว
แต่ทาเคโอฉันชั่งสองพวงแรกนี่เรียบร้อยแล้วนี่ฉันกำลังจะชั่งชุดที่สองต่อไปเธอช้ามากนะรู้ไหม
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันก็จะไล่กวดเธอทันเองแหละ โอ้ คอสโม ดูนั่นสิเห็นองุ่นนี่ไหมมันห้อยออกมานอกถาดเธอแน่ใจหรือว่ามันจะถูกต้อง
อืมแล้วฉันจะทำยังไงล่ะก็ถาดมันเล็กเกินไปนี่นาช่วยไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะห้อยออกมานอกถาด
ในกรณีนี้เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าพวกองุ่นทางด้านขวากับพวกองุ่นทางด้านซ้ายนี่มีน้ำหนักเท่ากัน
อื มจริงด้วย อืมองุ่นทั้งสองพวงนี้อาจมีน้ำหนักไม่เท่ากันจริงๆก็ได้ อืมฉันไม่รู้เหมือนกัน
ตกลงเราจะลองทดสอบดูฉันจะขยับองุ่นนี่ไปอีกนิดนึง
อืมเราลองดูได้นี่นาเอาละเราลองวางองุ่นนี่ลงอีกด้านหนึ่งสิ
ได้เลยฉันจะเลื่อนองุ่นไปวางไว้อีกด้านหนึ่งของถาดแล้วเราจะได้เห็นกัน ดูซิ นี่มันไม่สมดุลแล้วเห็นไหมตอนนี้
อ่าฮะแต่ดูนั่นทาเคโอะลองดูที่เข็มนี่สิมันสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวมันมีน้ำหนักเท่ากันเป๊ะเลยเธอผิดแล้วล่ะอ่าฮะดูสิ
อืมเออไม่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 มันดูไม่ดีเลยนะคอสโม
ทำไมล่ะ
เธอเห็นไหมว่าองุ่นนั่นไม่ควรจะอยู่อย่างนั้นด้วยซ้ำไปมันไม่ดีเลยนะนั่นน่ะ
อือเธอคิดอย่างนั้นเหรอถ้ามันไม่ได้วางอยู่ดีๆบนถาดแล้วมันจะไม่เที่ยงตรงอืม
แน่นอนมันใช้ไม่ได้คอสโมแต่มาดูเครื่องชั่งของฉันสิมันมีถาดขนาดใหญ่ทั้งสองข้างใหญ่กว่าถาดของเธอมากเห็นไหม และด้วยถาดขนาดนี้ เราก็จะวางองุ่นลงตรงกลางได้อย่างถูกต้อง นี่เห็นไหม แล้วก็อีกพวงหนึ่งลงด้านนี้ แล้วมาตรวจดูกัน เพื่อหาจุดที่มันสมดุลนะ อ่าด้านนี้ต้องเพิ่มอีกเฮ้ย ฉันคิดว่าเติมอีกสองหรือสามน่าจะใช้ได้นะ อืม อีกหนึ่งผล แล้วดูซิ โอ้ดูนั่นในที่สุดมันก็สมดุลกันจนได้เห็นไหมคอสโม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเครื่องชั่งของเธอมีอะไรแปลกๆนะที่ฉันไม่ค่อยชอบเลย
มีอะไรผิดปกติเหรอ
เครื่องชั่งของเธอใช้เชือกที่ผูกลงมาสองข้างยาวไม่เท่ากันนี่นานี่ต้องไม่ถูกแน่ๆเลย
โธ่นี่ไม่ทำให้มันแตกต่างกันมากนักหรอกนะ
มันมีผลนะมันมีผลแน่ๆเลยมันจะทำให้มีผลแตกต่างกันเป็นอย่างมากเลยเครื่องชั่งของเธอนี่ถ้าเราใส่ของที่มีน้ำหนักเท่ากันลงไปเครื่องชั่งจะเอียงไปทางที่มีเชือกยาวกว่านะ
เธอคิดอย่างนั้นเหรอ
แต่ในกรณีเครื่องชั่งแบบสมดุลของฉันถ้าวางตุ้มน้ำหนักที่เท่ากันลงในถาดทั้งสองมันจะให้ผลที่ไม่ต่างกันเลยไม่ว่าวัตถุนั้นจะวางอยู่ตรงด้านขวาหรือซ้ายของถาดมันก็ยังคงสมดุล
อืมฉันว่าเธอต้องคิดผิดแน่ๆถ้าเราวางของนั่นใกล้ขอบถาดมันจะต้องหนักกว่าแน่ๆ
หืมเธอคิดอย่างนั้นเหรอดีละถ้าอย่างนั้นเราลองทดสอบเครื่องชั่งสองแบบนี้ตามข้อสันนิษฐานของฉันกัน
อืมฉันเข้าใจแล้วเธอหมายความว่ายังไงเธอต้องการให้เชือกสองด้านนี้ยาวเท่ากันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ก่อนอื่นฉันจะทำให้เชือกสองเส้นนี้ยาวเท่ากัน ตามที่เธอบอกว่าถ้าด้านหนึ่งยาวกว่าเครื่องชั่งจะเอียงไปทางด้านนั้น หืมทำไมล่ะ ฉันเปลี่ยนเชือกให้มันยาวเท่ากันแล้วนี่นะ แต่มันก็ยังคงสมดุลแบบเดียวกับครั้งก่อนนี้เลย
โอ้มันแปลกจริงๆด้วยนะฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
แต่มันมีความหมายนะ มันหมายความว่าความยาวของเชือกไม่ใช่ปัญหา
มันเป็นอย่างนั้นแน่นอนฉันแปลกใจมากๆเลย
คราวนี้เราจะทดสอบเกี่ยวกับตุ้มน้ำหนักพวกนี้กัน ถึงมันจะรูปร่างไม่เหมือนกัน แต่มันก็มีน้ำหนักเท่ากันนะ
ตกลงฉันเชื่อใจเธอ
ขอบใจนะ ถ้างั้นคอสโม ฉันจะวางตุ้มน้ำหนักนี่ลงบนเครื่องชั่งของเธอก่อน แล้วเลื่อนมันไปทางด้านข้างของถาด แล้วทีนี้มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอาละ โอ้ดูสิ มันสมดุลกันน่ะ
<laughs> เธอเห็นไหมมันไม่สำคัญเลยว่าเธอจะวางตุ้มน้ำหนักลงตรงไหนของถาดผลสุดท้ายมันก็ออกมาเหมือนกันคราวนี้เชื่อฉันหรือยังล่ะ
เธอพูดถูกนะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้บางอย่างด้วย นั่นคือเราจะต้องทดสอบก่อนที่เราจะบอกอะไรได้อย่างแน่นอน
ใช่แล้ว
ฉันคิดจริงๆนะ ว่ามันจะต้องหนักขึ้นถ้าเราวางน้ำหนักลงไปที่ด้านข้าง
ทำไมเธอไม่ลองทำแบบเดียวกันกับเครื่องชั่งของเธอบ้างล่ะ
ฟังดูน่าสนใจนะ ดีละ เรามาลองทำดูกันเลย เริ่มเลยนะ อืม วางหนึ่งอันทางด้านนี้ก่อน ทีนี้มาดูว่ามันจะสมดุลไหม นี่ไง
ดูสิ
อ่าดูสิ ยอดไปเลย มันก็ยังสมดุลได้เหมือนกับที่มันเคยเป็นเลยเห็นไหม
ใช่ใช่
อ่า หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่ง จุดหมุนจะเป็นศูนย์กลาง ถ้าระยะห่างจากจุดหมุนนั้นเท่าๆกันทั้งสองด้าน เราก็จะไม่มีปัญหาที่จะชั่งน้ำหนักให้ถูกต้อง
อ่าฮะเธอเห็นไหมว่าเครื่องชั่งแบบสมดุลของฉันมีประสิทธิภาพมากกว่าของเธอ
พูดอะไรอย่างนั้น เครื่องชั่งที่ฉันทำมากับมือนี่ก็มีประสิทธิภาพ
ถ้าเธอพูดอย่างนั้นเราลองมาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าเครื่องชั่งของใครจะทำงานได้เร็วกว่ากันในการชั่งน้ำหนักองุ่นพวกนี้ฉันทำได้อย่างรวดเร็วด้วยเครื่องของฉันนี่ <laughs> แล้วของเธอล่ะเธอชั่งได้เร็วไหม
แน่นอน ฉันแน่ใจว่าเครื่องชั่งของฉันชั่งน้ำหนักได้เร็วกว่าของเธอ นี่อ่ารอเดี๋ยวนะ ฉันจะต้องจัดองุ่นพวกนี้เข้าไปบนถาดก่อนหืม
<laughs> เชือกนั้นมันขวางอยู่มันทำให้เธอช้าลงด้วยดูเธอทำสิไม่เห็นดีเลย
โอ้เดี๋ยวก่อนฉันว่าฉันทำได้ดูนะ ฉันจะทำให้เร็วขึ้น ฉันจะทำได้เร็วกว่านี้ ถ้าไม่มีเชือกพวกนี้
ฉันน่าอย่ามาแก้ตัวเลย
อืม เอาละ โอ้ไม่ก็ได้
<laughs> เห็นไหมเธอต้องถือถาดไว้ด้วยมือข้างหนึ่งไม่เช่นนั้นมันจะหกกระจายแต่กับเครื่องชั่งแบบสมดุลของฉันแล้วฉันไม่มีปัญหาพวกนี้มันไม่มีเชือกมาขวางทาง <laughs> เห็นประโยชน์ของมันไหม
เธอพูดถูกแล้ว แต่ว่าเธอรู้ไหม มันปรับปรุงได้นะ ฉันคิดว่าฉันจะยกถาดนี้ขึ้น อย่างนี้ฉันจะเลื่อนถาดนี่จนกระทั่งมันขึ้นมาอยู่เหนือคานนี่มันจะทำงานคล้ายกับไม้กระดานหกเธอเข้าใจไหมใช่แล้วเดี๋ยวฉันกลับมานะ
ได้ไม่ต้องห่วงฉันจะรออยู่ที่นี่แหละไม่ไปไหนหรอกทาเคโอลงทุนลงแรงมากเหลือเกินสำหรับสิ่งนี้แต่ฉันไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะปรับปรุงเครื่องชั่งของเขาได้เฮ้ยเธออยู่ไหนน่ะฉันกำลังรอเธออยู่นะรีบกลับมาเร็วๆสิเฮ้ย
นี่ไงล่ะฉันทำเสร็จแล้ว คราวนี้ลองมาดูกันนะคอสโม ตะดาน
เธอทำเสร็จจนได้นะแต่มันทำอะไรได้มั่งล่ะ
ดูนี่สิคอสโมฉันจะทดสอบมันด้วยตุ้มน้ำหนักสองอันที่เท่ากันและมันควรจะสมดุลฉันอยากจะทำเครื่องชั่งแบบนี้มานานแล้ว นี่ไง ฉันทำได้ยอดเยี่ยม
ดีจังทีนี้มันจะเป็นยังไงถ้าเลื่อนตุ้มน้ำหนักไปด้านข้าง
ได้ได้ได้ฉันจะเลื่อนอันนี้มันก็จะยังสมดุลอยู่ดีแหละนะนี่เอา
ฮะไม่เห็นดีเลย
อืม
ฮะมันใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ตลกมากคอสโมมันจะต้องมีความลับอะไรสักอย่างในเครื่องชั่งแบบสมดุลของเธอมาดูกันสิต้องมีความลับอยู่ในนี้แน่
ระวังนะอย่าทำมันเสียล่ะ
อืมอืม อืม อืม โอ้ดูสิมีคานอันนึงข้างในนี่
ใช่แล้ว
แต่ฉันไม่เข้าใจทั้งหมดนี่เลยอ่ะ เธอเห็นไหมว่าเครื่องชั่งอันแรกนั่นเหมือนกับเครื่องชั่งของเธอมันสมดุลได้แม้แต่เมื่อตุ้มน้ำหนักไม่ได้วางอยู่ตรงกลางถาดก็แล้วทำไมเครื่องนี้ถึงได้ไม่เหมือนกันล่ะเอาอย่างนี้ฉันจะลองถามคุณซาสกิดูนะ สวัสดีครับคุณซาสกิคุณเห็นไหมว่าเครื่องชั่งอันนี้ได้สมดุลเพราะว่าตุ้มน้ำหนักอยู่ตรงกลางทีนี้คุณช่วยเลื่อนตุ้มน้ำหนักอันนึงไปชิดกับขอบของถาดสิครับ
ครับ
ถูกแล้วผมไม่คิดว่ามันจะสมดุลแล้วตอนนี้
ครับถูกแล้วครับ
จริงเหรอ ถ้าเราวางตุ้มน้ำหนักนี่ลงใกล้ขอบถาดแล้วมันจะยังสมดุล อ๋อมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย
ครับ เลื่อนไปใกล้ขอบถาดนะครับ
อ่า
มันก็ยังสมดุล
ใช่เหรอ จริงด้วย มันแกว่งกลับมา มันกลับสมดุลเหมือนตอนแรกเลย ช่วยบอกผมได้ไหมครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้
อ๋อ เราลองมาดูที่คานที่ผมถืออยู่ในแนวตั้งนี่สิครับ ไม่ว่าเราจะขยับมันไปมายังไงนะครับ มันก็ยังตั้งฉากกับพื้นโต๊ะ เห็นไหมครับ
ครับเห็นแล้ว
จากนั้นเอาถาดเนี่ยติดเข้ากับคานนี่ ดังนั้นถาดจะต้องวางตัวอยู่ในแนวระนาบเสมอ มันไม่สำคัญเลยว่าตุ้มน้ำหนักนั้นจะวางอยู่ที่ไหน จะอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ตรงนี้ แรงที่เกิดจากตุ้มน้ำหนักนั้นจะอยู่ตรงนี้เสมอตรงจุดนี้ครับ
เห็นด้วยครับหรือจะพูดอีกอย่างระยะระหว่างจุดหมุนที่อยู่ตรงนี้กับจุดที่แรงกดจากตุ้มน้ำหนักกดลงจะเท่ากันเสมอ
ใช่ครับ ถูกเผงเลย
และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงสมดุลอยู่เสมอตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก่อน แล้วอันนี้ล่ะ คานที่ขวางอยู่ข้างล่างนี่คืออะไรกัน และมันมีหน้าที่อะไรที่เนี่ย
คานขวางข้างล่างนี่น่ะเหรอครับ
ใช่ครับ
เธอเห็นไหมว่ามันใช้สำหรับรักษาแนวของคานตั้งและถาดทั้งสองนี้ให้อยู่ในแนวนอนเสมอมันจะรักษาระดับได้ไม่ว่ามันจะเลื่อนไปยังไงเห็นไหมครับ
อ่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงได้สมดุลดีอย่างนี้ อืม นั่นคือเครื่องชั่งแบบสมดุลที่ทำถาดไว้ด้านบนโดยวิธีพิเศษนี่ เพื่อให้แรงที่เกิดจากก้อนน้ำหนักกดลงที่จุดที่ห่างจากจุดหมุนเป็นระยะคงที่ ทั้งนี้เพราะว่าถาดนี่เคลื่อนที่ในแนวดิ่งขึ้นและลง นี่คอสโม ถ้าเราลองดูข้างในเครื่องชั่งของเธอ เราจะพบว่ามันทำงานด้วยวิธีเดียวกันกับแบบจำลองของคุณซาสกิ และฉันขอบอกว่าเครื่องชั่งอันแรกของฉันก็ทำงานแบบเดียวกันด้วย เพราะถาดทั้งสองเคลื่อนที่ในแนวดิ่งขึ้นและลง
ฉันเข้าใจแล้ว นั่นคือเครื่องชั่งของเธอแล้วก็ของฉันด้วย มันชั่งน้ำหนักได้โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าจะวางของในถาดยังไง
ใช่แล้ว
อ่าฮะ
ดังนั้นเครื่องชั่งแบบสมดุลที่ฉันสร้างมานี่ก็ไม่เลวนักนะ
อืม
มีอีกอย่างหนึ่งเราจะใช้เครื่องชั่งแบบนี้ชั่งน้ำหนักของเล็กมากอย่างนี้ได้ไหมนะ
โอ้
คอสโม ดูนี่สิ นี่เป็นเครื่องชั่งที่ได้มาจากคุณซาสกิ มาละเอียดมากเลยรู้ไหม
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะ เครื่องชั่งนี้ก็มีแนวคิดพื้นฐานแบบเดียวกับเครื่องชั่งอันแรกที่ฉันสร้างขึ้นมา ดูนี่นะ นั่นไง อืม เอาล่ะนะ ดูซิว่ามันหนักเท่าไหร่ ขั้นแรกสุด เธอรู้ไหมว่านี่อะไร ดูสิ ชิ้นโลหะเล็กๆนี่ก็คือตุ้มน้ำหนักนั่นเอง มันมีขนาดเศษหนึ่งส่วนห้ากรัม น้ำหนักของมันมีน้อยมาก เราจะใส่มันลงไปในนี้ เธอคิดว่ายังไงล่ะ
ใส่เข้าไปอีกหน่อย
อืม ฉันคิดว่าเธอถูกนะ ตัวหนอนเล็กๆนี่หนักมากกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ ตกลง
<laughs>
ใส่เพิ่มอีกหน่อย
โอ
เป็นยังไงบ้างล่ะทีนี้
้ เนี่ยมันได้สมดุลแล้ว
โอ้
<laughs> มันกำลังเคลื่อนที่อีกแล้ว
มันกำลังจะสมดุล โอ้ มันกำลังจะสมดุลแล้ว
นี่มันยอดมาก
อืม เอาละ คุณหนอน คุณอยากจะกระดึบกระดึบไปทางไหนก็ได้ตามใจคุณ
เธอแน่ใจเหรอ
แน่นอน